คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีร่วมกับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองจันทบุรีเดินรณรงค์ให้ประชาชนจังหวัดจันทบุรีไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดจันทบุรีที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่บริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองอำเภอเมืองจันทบุรีทางศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองจันทบุรีนำโดยนางอุบลรัตน์ชุนหพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองจันทบุรีได้ร่วมกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีนายเดชาจันทกิจประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกล่าวเปิดการเดินรณรงค์ให้ประชาชนจังหวัดจันทบุรีไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสว โดยเริ่มเคลื่อนขบวนตั้งแต่บริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองผ่านหน้าโรงเรียนสฤษดิเดชแล้วเข้าไปยังบริเวณรอบตลาดพร้อมทั้งแจกใบข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวที่ได้อธิบายขั้นตอนการใช้สิทธิ์ต่างๆอย่างถูกต้องด้วย ทั้งนี้ในจุดประสงค์หลักๆของการเดินขบวนครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนทุกคนให้ความสำคัญในการเลือกตั้งทุกระดับซึ่งเป็นหน้าที่หลักของประชาชนชาวไทยทุกคนที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยเฉพาะการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวซึ่งผู้ที่จะได้เป็นสวจะสามารถเข้าไปทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนในการช่วยกลั่นกรองกฎหมายตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินหรือแม้กระทั่งมีส่วนในการถอดถอนนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงที่ปฏิบัติตนไม่ชอบธรรมอีกด้วย และสำหรับในปีนี้กำหนดการเลือกตั้งสวจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา ขอให้ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกคนดีเข้ามาทำหน้าที่แทนประชาชนกันทุกคนค่ะ